ผมไปเป็นกรรมการสัญจรที่เชียงใหม่ ที่อีสานเดี๋ยวนี้การบริโภคข่าวเห็นไหมครับทางใต้เคเบิลทีวีก็ดีของอะไรก็ดีเดี๋ยวนี้มีช่องท้องถิ่นแม้แต่ตอนที่ผม ใช้เสียงทำสปอตตอนที่หากินด้วยเสียงก็ยังมีสปอตภาษาใต้มีปักเซ มีหลายอย่าง อันนี้ตรงนี้เราจะยอมไหม เห็นไหมว่าในกรณีที่จะต้องสอบอักขระวิธีเป็นภาษาไทยอย่างเดียว หรือ ต้องเป็นภาษากลางอย่างเดียว มันก็ต้องมองให้กว้าง อันนี้ย้อนกลับมาตรงที่ท่าน วสันต์บอกว่า เราควรที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าต้องตระหนักมากนะครับ คือดูตอนนี้มันเละหมดเลยครับขนาดผมออกมาอยู่อย่างนี้ผมเคยเป็นกรรมการอนุกรรมการของกสทช.ตอนที่อยู่ที่ท่าน สุรัตน์ครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้ มีนางเอกหนังโป๊มาเป็น พิธีกรกันได้ ท่านได้ดูไหมครับ โอเคผมถามคุณบรรณวัฒน์เมื่อกี้เอ๊ะ Love Channel ไปไหนโอเคอย่างนั้นถูกต้อง อันนี้ผมดูแวบๆนะฮะแต่ดูแล้วมันมองหน้าคนแล้วมันเห็นได้อย่างอื่น อย่างนี้เป็นต้น มันควรจะให้มีไหม แล้วบางคนพูดอย่างที่อาจารย์กล่าวอ้างนะครับขออนุญาต เอ่ยนามในฐานะผู้บริโภคก็คือคุณลีน่าจัง แล้วเสร็จแล้วออกมาแก้ในรายการของวูดดี้บอกว่านั่นก็คือการแสดง แต่ว่าด่าไปแล้ว ทีนี้รายการผมขออนุญาตอีกอย่าง คนชื่นชมมาก รายการซุปเปอร์บันเทิงเนี่ย กูจะนั่งด่าคน ผมจบกฎหมายเนี่ย ผมบอกนี่คลิปนี้ผมฟ้องให้แหลกเลยเหมือนกันนะ จะด่าผมอย่างนี้อย่างด่าแอมมี่อย่างนี้นะ ซึ่งมันไม่ถูกผมว่าตรงเราเนี่ยนะครับผู้ประกอบการยังดีอยู่นะถามจริงๆว่าแนวทางตรงนี้เนี่ยจะ ให้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวกลับย้อนกลับไปที่เดิมอย่างที่อาจารย์รายการว่านี่สิ่งที่เราฟังอยู่ ขอบคุณครับ
มีอีกสองท่านนะคะแต่ขออนุญาตนิดนึงมี3ท่านเลยแต่ว่าเวลาเรางวดมากๆเลยแล้วก็นะคะ เพื่อเราก็เริ่มช้าด้วยนะคะแล้วก็เข้าใจเลยว่าหลายๆท่านอยากจะแสดงความคิดเห็นทางท่านอธิการบดีก็มีภารกิจด้วยใช่ไหมเห็นเตรียม ของที่ระลึกมาแล้วเป็นการเร่งผู้ดำเนินรายการแบบไกลๆว่าของที่ระลึกมาขอนิดนึงนะคะเดี๋ยวเผื่อให้ท่านสรุปสั้นๆและเผื่อฉันทานุมัติว่าที่ประชุมขอให้ต่อเวลาได้เพื่อให้3ท่านที่ยกมือเมื่อครู่ได้มีโอกาสแสดงความเห็นนะคะคือเรียนเห็นแล้วค่ะท่านตรงกลางท่านเสื้อสีส้มแล้วก็ท่านตรงนี้นะคะตรงนี้เพราะว่าบางส่วนก็มีการพูดเข้ามาคาบเกี่ยวอยู่แล้วช่วงท้ายเนี่ยอยากให้แต่ละท่านได้พูดถึงกลไกการกำกับดูแลนะคะ ที่คาดหวังในอนาคตอันใกล้แม้ว่าบางอย่างในวันนี้เราได้สูตร3 3นี่เยอะนะคะของท่านอาจารย์สุรัตน์ก็3ทรงกลมนะวงกลมของคุณสุวรรณาก็3 บวก 3นะคะซึ่งน่าสนใจมากสามารถเอาไปสรุปในการทำ guideline นี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวคงขอแต่ละท่านเมื่อกี้ท่านอาจารย์นิวัฒน์ยังไม่ได้พูด
ของผมโฆษณานะครับ ผม จะบอกว่าวันนี้เราทำอะไรอยู่ ก็คือ เรามี คณะกรรมการที่ตะกี้ผมพูดไปตรวจพิจารณาสปอตโฆษณาก่อนออกอากาศนะครับ ทั้ง pre-censor post-censor แล้วก็เมื่อได้รับการอนุมัติเนี่ยสปอตถึงออกอากาศได้อันนี้คือทำใน 3579 นะครับ จรรยาบรรณที่มี บัญญัติไว้เนี่ยก็ให้สมาชิกเอาไปใช้เวลาจะทำสปอตออกวิทยุ แต่สปอตวิทยุนี่เนื่องจากสื่อมัน ครอบคลุมไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไหลๆกันไปได้โดยที่ไม่มีการเซ็นเซอร์ก่อน แต่เท่าที่ผมถามดูเนี่ยสปอตจากสมาชิกผมที่ออกไปตามวิทยุต่างจังหวัดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้ ถ้าเผื่อว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่ทีวีดาวเทียมมันเพิ่มขึ้น เป็น100 ช่อง เคเบิลทีวี และเดี๋ยวจะมีทีวีดิจิตอลตามมาอีก ธุรกิจนี้24 ช่อง ผมคาดการณ์ว่า เจ้าของสินค้าท้องถิ่น และบริษัทโฆษณาเล็กๆจะเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด แล้วสปอตเนี่ยก็จะมีราคาถูกลงมันก็จะไปออกตามเครือข่ายต่างๆเหล่านี้เยอะแยะไปหมดนะครับถามว่าตรงนั้นเนี่ย จะกำกับดูแลยังไง ผมอยากเรียนว่าถ้ากสทช.สนับสนุนกลไกที่ทำอยู่เดิมเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้กลไกเดิมนี่แหละเป็นตัวตั้งแล้วก็ต่อยอดไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้ แต่ตัวที่เป็นกังวล แล้วรัฐก็ยังถือว่าเป็นการโฆษณา ซึ่งผมก็ จริงๆบอกว่าต้องบอกว่าไม่เกี่ยวกับผมแล้วก็คือการพูดโฆษณาโดย ผู้ประกาศโฆษกผู้ดำเนินรายการ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้อำนวยการสถานีโดยตรงเลย คือมันหลีกเลี่ยงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ผมอยากเรียนว่าการกำกับดูแลกันเองเนี่ยมันจะมีองค์คพายพอยู่4องค์คพายพที่ต้องกำกับดูแลกันเองด้วยนะ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือ เจ้าของสินค้า ซึ่งตอนนี้ มันมีนิมิตที่ดีว่าหลายๆกลุ่มสินค้าเนี่ยกำลังรวมตัวกันแล้วก็จะ ทำงานกันในเรื่องของการประกอบธุรกิจในกลุ่มสินค้าของเขาเนี่ยอย่างมีความรับผิดชอบมีจรรยาบรรณ มันเริ่มมีการรวมกลุ่มแล้วนะครับแล้วก็เห็นเกิดขึ้นเรื่อยๆ2 วันก่อนผมก็ไปคุยให้กับสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มซึ่งก็ตั้งมา5 ปี อันนั้นคือหนึ่งองค์คาพยพที่ต้องกำกับดูแล กันเอง สองเนี่ยก็คือสมาคมโฆษณานะครับก็คือบริษัทโฆษณาก็มีการกำกับดูแลกันเอง สามเนี่ย เจ้าของสื่อ ต้องมีจรรยาบรรณ คุณจะเห็นว่า ในต่างประเทศ สปอตโฆษณาบางสปอตออก ABC ได้แต่ออก CBS ไม่ได้ออก NBC ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นก็คือเขามองว่าไม่เหมาะกับเขาเขาก็ไม่ให้ออกแต่ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือเขามีมาตรฐานจริยธรรมที่กำกับดูแลเขาอยู่ พวกสื่อมักจะคุยกันถึงเรื่องจริยธรรมในการนำเสนอคอนเทนต์ ผมอยากเรียนว่ามันเป็นความรับผิดชอบของท่านด้วยที่จะต้องพูดถึงจริยธรรมในการเป็นสื่อที่จะรับเอาสปอตโฆษณาไปเผยแพร่ รวมไปถึงการโฆษณาที่กระทำผ่านผู้ประกาศ ผู้ดำเนินรายการด้วย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผม ไม่รู้ไม่มีทางออกนะครับแต่ผมอยากให้ข้อมูล ไว้พิจารณาว่า ผมเคยมาฟังของกสทช.ที่จัดแล้วมันมี professor จากสิงคโปร์มาเขาบอกกลไกการกำกับดูแลจะสำเร็จเนี่ยมัน มีเขาศึกษานะเป็นค่อนข้างเป็นวิทยาศาสตร์เขาบอกมีสี่ factor อันที่หนึ่งเนี่ยคือมีความสนใจร่วม ของนักวิชาชีพในอุตสาหกรรมนั้น ว่าจะกำกับดูแลกันเองนะครับอันที่สองเนี่ยเขาบอกว่าอุตสาหกรรมนั้นจะต้อง mature หมายถึงว่าเติบโต จนถึงจุดที่อิ่มตัวแล้วนะครับ พร้อมๆไปกับลักษณะที่สามคือมี player น้อยแต่กิน market share เยอะ ซึ่งผมมองสามปัจจัยนี้แบบโอ้โหสมาคมมีหมดเลย ก็คือเรามี incentive ก็คือต่อสู้กับเรื่องกฎหมายมานานมากอยากจะกำกับดูแลกันเองไม่อยากมีกฎหมายเพิ่มแล้ว เรา mature มันอยู่ในประเทศไทยในสมาคม40กว่าปีละ player น้อยก็จริงเพราะสมาชิกผมเนี่ย คุมงบประมาณโฆษณาทั่วประเทศเนี่ยเกินกว่า 80% ขึ้นไป แล้วถ้าจะบอกว่าแล้วงบโฆษณาโทรทัศน์แหละผมอยากจะบอกว่าเกือบทั้งหมดเลย ที่ออกโทรทัศน์ วิทยุเนี่ยอยู่ในสมาชิกผม นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงคุยกันรู้เรื่องและกำกับได้และท่านก็จะเห็นว่าปีนึงสปอตออกไปเป็นหมื่นสปอตเนี่ยมีร้องเรียนก็ไม่กี่สปอตซึ่งคิดเป็นสัดส่วนแล้วมันต่ำมากนะครับ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือมันจะต้องมี legal backstop ซึ่งตรงนี้ผมว่ากสทช.ทำหน้าที่ได้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยสมาคมวิชาชีพบังคับสมาชิกไม่ได้ ดาบต้องฟัน แต่จะใช้ดาบนี้เนี่ยต้องปล่อยให้กระบวนการมันทำงานไปก่อน ไม่ใช่เอะอะก็ฟัน ที่ผ่านมาตอนนี้นี่นะ ไม่มีกระบวนการถูกไหมก็โดนกัน500,000ไปเรื่อย ผมว่าก่อนที่จะมาโดนดาบเนี่ยมันจะต้องปล่อยให้กระบวนการมันทำงานก่อน ซึ่ง ในกรณีของโฆษณาเนี่ยผม ค่อนข้างมั่นใจว่าเราเดินมาถูกแล้วก็ต่อยอดได้ สิ่งที่น่าเป็นห่วงผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของข่าวซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่ง
เวทีเสวนาช่วงบ่ายค่ะนะคะวันนี้เอาภาพรวมนะคะ
ไม่สามารถคอนเทนต์ได้
คุณ อีกไหมคะคุณวสันต์ค่ะ
ผมเสริมนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมคิดว่าท่านอาจารย์นิวัฒน์พูดไว้ชัดเจนมากนะครับแล้วก็ ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับคืออย่างที่ท่านพูดท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากทำเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งแรกอันที่สองก็คือว่าการรวมกลุ่มกันเนี่ยก็คือว่าปัญหาที่ผ่านมาก็คือ สมาคมหรือองค์กรเล็กกว่าตัวสื่อคือสื่อใหญ่กว่าเยอะนะครับดังนั้นการรวมตัวกันของสื่อเพื่อเป็นสมาคมเนี่ยจริงๆก็คือเราเหมือนกับอาสาเราเหมือนกับมอบอำนาจหรือมอบความไว้วางใจให้กับองค์กรกลางคือตัวสมาคมตัวสภาวิชาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ในการดูแลร่วมกันนะครับดังนั้นเนี่ยคือถ้าสมาคมยังเล็กอยู่หรือว่าสภากลางยังเล็กแต่สื่อใหญ่กว่าเนี่ยจะเป็นปัญหา การกำกับขององค์กรวิชาชีพต้องกำกับได้ต้องมีกฎกติกาที่มากำหนดร่วมกันแล้วก็ต้องกำกับได้แต่ว่าถ้ากำกับแล้วสุดวิสัยนะครับเรื่องบางเรื่องสุดวิสัยก็จะต้องไปถึงดาบ เพราะว่าการควบคุมกันเองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องเหมือนกับขอร้องนะครับเช่นสมมุติว่ามีการร้องเรียนมาก็จะถามว่าร้องเรียนไปที่สถานีนั้นหรือยังเขาได้ดำเนินการอะไรหรือเปล่าหรือถ้าร้องเรียนมาตรงนี้กระบวนการสอบสวนต้องเป็นอย่างนี้พอผลออกมาปั๊บเราก็ต้องขอความร่วมมือไปว่าขอให้แก้ข่าวขอให้ ชี้แจงขอให้ดำเนินการอะไรภายใน7วันภายใน15วันสมมุตินะครับทีนี้ถ้าไม่ดำเนินการเนี่ยจะทำไง ปัญหาของอย่างสภาการหนังสือพิมพ์ก็คือว่าสภาการหนังสือพิมพ์บางทีพอ มีมติมีอะไรออกไปสมาชิกไม่พอใจก็ลาออกพอลาออกก็ดูแลไม่ได้อีกอยู่ดี หรือสมมติว่ามีมาตรการอะไรออกไปสมาชิกไม่ให้ความร่วมมือก็ทำอะไรไม่ได้ดังนั้นตรงนี้ที่มันจะต้องถึงมือขององค์กรที่มีอำนาจมากกว่าหรือว่าสามารถใช้ดาบได้นะครับแต่ว่าถ้าเราให้องค์กรที่ใช้ดาบเนี่ยใช้แบบสเปะสปะโดยไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์นะครับตรงนี้ก็อันตราย ดังนั้นเนี่ยคือผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องสร้างมาตรฐานแล้วก็ต้องช่วยดูแลกันพอสุดวิสัยถึงต้องใช้ตรงนั้นเข้ามาขณะเดียวกันผู้บริโภคเองนะครับผู้บริโภคเองก็มีส่วนสำคัญมากผมคิดว่าในแง่ของสมาคมโฆษณาเนี่ยที่ดีขึ้นก็คือว่าสมาคมโฆษณายังมี เจ้าของสินค้าที่เข้ามาดูแลกันเองอีกชั้นหนึ่งด้วย ในส่วนของสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือวิทยุโทรทัศน์เนี่ย ผู้บริโภคผู้อ่านหรือผู้ชมผู้ฟังเนี่ย จะมีส่วนอยู่เยอะมากตัวอย่างล่าสุดที่อังกฤษนะครับ News of the World ที่กระบวนการหาข่าวเนี่ยไม่ถูกต้องชอบธรรมนะครับ ผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงอันนี้ทำให้หนังสือพิมพ์ที่มีอายุเกือบ140 ปีนะครับต้องเลิกไป สาเหตุที่เลิกเนี่ยเพราะกระแสสังคมไม่พอใจส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ากระแสสังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยเร็วมากนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยมีพลังมากหรือว่าคนเนี่ยมีความรู้สึกเป็นเดือดเป็นแค้นมากว่าการหาข่าวที่ขาดความรับผิดชอบการหาข่าวที่ไม่ถูกต้องแบบนี้นะครับเสียหายกระแสรุนแรงผลักดันในขณะเดียวกัน ทางสภาก็เข้ามาดูแลนะครับทาง ฝ่ายการเมืองเองทางสังคมนะครับทางผู้ประกอบวิชาชีพต่างๆหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาท้ายสุด News of the World ก็อยู่ไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าผมอยากเห็นแบบนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยคือผู้บริโภคเนี่ยรักษาสิทธิ์ของตัวเองแล้วเรื่องบางเรื่องนะครับเห็นความไม่ชอบมาพากลร้องเรียนให้สมาคมให้องค์กรวิชาชีพเนี่ยช่วยกันดูแลนะครับหรือไม่บางครั้งก็คือว่าเป็นกระแสขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะอาจารย์ทันตการค่ะ
ครับผมในส่วนของสมาคมวิชาการนะครับ เราค่อนข้างจะโชคดีในช่วง timing นี้ในช่วงแล้วก็ผมอยากจะเอื้อให้กสทช.ทราบว่ากระทรวงศึกษาธิการทำตัวชี้วัดมาค่อนข้างจะดีมากครับคือเราต้องการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีทั้ง SAR ทั้ง TQF ทั้งการประเมินภายในภายนอกเนี่ยก็คือส่งเสริมให้นักวิชาการเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะ พัฒนาในองค์กรต่างๆโดยทางด้านถ้าเป็นทางด้านนิเทศและสื่อสารมวลชนเนี่ยผมคิดว่าเพียงแค่ องค์กรทำจดหมายไปถึงคณะต่างๆนะครับเราพร้อมนะครับที่จะ support ในทุก section คืออย่างเช่นที่ผมเนี่ยมีอาจารย์อยู่อาจารย์ของเราอยู่ถึง60ท่านเนี่ยครับเป็นบอร์ดอยู่ในที่ต่างๆไม่มากนะครับถ้าวันหนึ่งที่ผมได้รับจด